เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเหรอ วันนี้เรามีดีเจทั้งวันเลย ต่อไปก็จะมีดีเจอีกคนนึงนะคะ
พี่น้องเอ้ยเพื่อนกันนะครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับที่ท้องสามหลวงสบายดีสบายดี <laughs> มาเจอสาวแต่อ่อนครับสบายดีสบายดีโอ้ผู้สาวงาม <laughs> สบายดีเจ้าก็มาเนาะ <laughs> โอ้โหคนหลายเนาะ คนหลายคนหลาย คนเต็มเลย พี่น้องเอ้ยดีครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับนี่คือมหาสงกรานต์ World Water Festival อยู่ที่ท้องสามหลวงนะครับ โอ้โห รอบค่ำนี้คนเยอะจริงๆครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเป็นป้าฝรั่งเป็นสาวฝรั่ง มาถ่ายรูปกับยักษ์ครับยักษ์ถือปืนฉีดน้ำครับ สุดยอดไอเดียเนาะ คนไทยนี่คิดได้ไงเนาะพี่น้องนี่ครับโอ้โหเป็นยักษ์ถือปืนฉีดน้ำครับ มหาสงกรานต์ครับโอ้โหนี่ครับ มุมนี้ขวัญใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับโอ้โห แบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไหวครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห hello yeah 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 พี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ไม่น่าเชื่อเนาะ นี่ครับ ไอเดียคนไทยครับคิดได้ไงสร้างยักษ์ถือปืนฉีดน้ำครับนี่ครับ โอ้โห แบบนี้ ข้างบ้านสะอื้นอย่างแน่นอนเนาะ ไม่คิดไม่ฝันว่าคนไทยทำแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาเช็คอินกับยักษ์ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ ด้านบนคนกระไรครับ ด้านเวทีครับ ก็มี อ๋ออันนี้ก็เป็นเวทีดนตรีครับพี่น้องนะครับ เป็นเวทีเต้นรำเป็นเวที อี ดี เอ็ม นะครับนี่ครับ เปิดไฟและสวยงามเนาะ ยิ่งค่ำคนยิ่งหลั่งไหลมาครับ สุดยอดจริงๆโมเดโมเดโมเดผู้สาวผู้สาว นี่ ว้า สามสาว
ส่งเสียงให้ตัวเองหนึ่งทีแล้ว เก่งมาก เราเดินทางมาถึงครึ่งหลังแล้ว
โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยที่ท้องสามหลวงครับ โอเค เราไปชมรอบค่ำกันดีกว่า ด้านนี้ก็เป็นเวทีมวยครับด้านนี้ครับนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นเวทีมวยนะครับ คนก็หลายครับ ด้านบนเป็นเวทีคอนเสิร์ต ตอนนี้ก็เป็นเจ ตอนนี้ก็เป็นโจอีบอยเนาะ <laughs> มันตื่นเต้นตื่นเต้นครับ <laughs> โอ้โห ตอนนี้เป็นคุณโจอีบอยนี่ครับ มีหนังกลางแปลงมีบ้านผีสิงครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆวันนี้ ม่วนจอยม่วนจอย พี่น้องเอ้ย ถ้าใครว่างก็ขอเชิญเด้อครับ ขอเชิญมาเที่ยวงานนี้ครับ ขอเชิญมาเที่ยวงานมหาสงกรานต์ครับ ที่ท้องสามหลวงครับ วันนี้วันแรกนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ นี่ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มรู้เนาะ เริ่มหลั่งไหลมาครับ โอ้โห แต่ขอมาแค่นี้นะครับ <laughs> ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ <laughs> เพราะว่าเสียงเพลงดังซะเหลือเกิน ขอซูมนะครับ โอ้โห ม่วนจริงๆม่วนจริงๆ นี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นฝรั่งครับพี่น้อง นี่ครับ มานี่ครับ โอ้โห ม่วนจริงๆ แต่ไม่ขอเข้าไปใกล้นะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ลมเย็นจอยๆลมเย็นไม่ไหวครับตอนนี้ โอเคนะพี่น้อง ขอมาแค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วมีปัญหาอย่างแน่นอนเรื่องลิขสิทธิ์ครับ โอเค เราไปชมด้านนี้กันดีกว่า ไม่กล้าเข้าไปด้านเวทีครับ ยานครับยาน <laughs> ยานปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ไม่อยากนึกภาพเลยเนาะว่า ถ้า ข้าวสารเปิดให้เล่นน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นเนาะนี่ครับพี่น้องคนจากมองนี้ก็ต้องแห่ไปที่ข้าวสารครับแล้วข้าวสารจะเดินได้ไหมเนี่ยนะพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เต็มคาราเบลครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าข้าวสารเปิดให้เล่นน้ำ แล้วจะเดินกันอย่างไรนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องเยอะจริงๆนะครับวันนี้นี่ครับ มาบ้านนี้เราไปชมด้านพุ้นเนาะ ด้านเวทีครับ ด้านเวที อี ดี เอ็ม นะครับ แต่ก็จะขอใช้การซูมนะครับเพราะว่าไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ
ศรีเสน่ห์นะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ก็ยังชก สามยกนะครับยกละสามนาทีครับ
โอ้โหพี่น้องไอ้ ตื่นเต้นจริงๆไม่คิดไม่ฝันว่าคนจะมาหลายป่านนี้ครับนี้แค่วันแรกนะครับนี้แค่วันแรกนะครับ พรุ่งนี้จะเริ่มที่สีลมนะครับ ข้าวสารวันที่สิบสามครับ แล้วสีลมจะเกิดอะไรขึ้นข้าวสารต้องเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนครับโอ้โหพี่น้องนะครับ ตอนนี้ดูคับแคบไปเลยครับนี่ครับ ทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ด้านนี้กับฝรั่งครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ยักษ์ถือปืนฉีดน้ำครับ คิดได้ยังไง โอ้โห นะครับพี่น้อง ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาถ่ายรูปเนาะ โอ้โห ม่วนจริงๆ เอาเรามาด้านนี้กันดีกว่าเพราะว่าด้านเวทีมีเสียงเพลงดังครับ โอ้โห สวยสวย เดี๋ยวคืนนี้พี่น้องคืนนี้รอบค่ำเด้อรอบสามทุ่มก็จะมีการโซ่โดรน ประมาณ สองพัน ตัวเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาท้าส้มโดรนแปลอักษรนะครับว่าสงกรานต์นี้จะแปลเป็นรูปอะไรนะครับ เรามาดูด้านนี้กันก่อนแล้วค่อยปิดคลิปค่อยเก่าลาเนาะนี่ครับ ด้าน พระนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นพระครับนี่ครับ มาส่งน้ำพระมากราบไหว้ขอพรครับก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านนี้ก็มาไลฟ์สดครับ นี่ครับก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์จากต่างชาตินะครับทั้งฝรั่งเนาะทั้งคนจีนครับมาไลฟ์สดครับ นี่ก็คือสงกรานต์ไทยสงกรานต์แท้ สงกรานต์ที่คนทั้งโลก เฝ้ารอคอยครับนี่ครับมาแล้วบางคนก็มาก่อเจดีย์ทรายพาลูกพาหลานมาก่อเจดีย์ทรายครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห ไม่ขอเข้าไปใกล้นะครับ <laughs> ไม่ขอเข้าไปใกล้นะครับทุกคน
ขอเสียงแขกรับเชิญเราหน่อยครับน้องแพรจ๋า
โอ้โห คนเยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง สงกรานต์สุดม่วนคือสงกรานต์เมืองไทยนะครับ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ Welcome to Thailand Welcome to มหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า นี่คือ Thailand นะครับ บ๊ายบาย
ขออนุญาตเช็คสเต็ปนิดนึง